ล่าสุดประเทศไทยได้เปิดใช้งานสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูก็จะพาทุกคนนะคะไปดูสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาต ช่องนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครที่อยากจะไปดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนคือช่องพี่เขานะคะ เป็นช่องนึงที่แบบอูดูแล้วแบบภาพอะไรการถ่ายภาพอะไรคือแบบสวยมากๆนะคะ เนื่องจาก พี่เขาใช้แบบว่ากล้องอะไรปะถ่ายแล้วภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบสวยมากๆนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะเข้าไปติดตามรับชม คลิปของพี่เขาด้วยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ 3 กันยายนนะเป็นวันแรกในการเปิดสวนสาธารณะดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมเป็น Rooftop Park นั่นเองนะครับ
เพิ่งเปิดวันที่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมภาพบรรยากาศนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
3 นี้นะคะทุกคน
เข้ามาแล้วทุกคนนี่เขาจะมีบอกนะครับผม ขึ้นลิฟต์ชั้น 6 นะครับ ไปสู่สวนดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม
โอ้หรูหรานะ โอ้ วิวคือสวยมาก
โอ้โหทุกคน ตื่นเต้นเลยทุกคนยังว้าววิวอย่างกับนิวยอร์กทุกคน สุดยอด วันนี้วันที่ 3 กันยายนปี 2568 นะครับผมวันแรกข้องการเปิดสวน
โอ คนแบบสวยมาก
ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมเป็น Rooftop Park นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะเปิดทุกๆวันนะตั้งแต่ 6 โมงเช้าหา 4 ทุ่มนะครับผม โอ้ทุกคนสวยมากดูสวนลุมพินีสิทุกคน โอ้โหมุมสูงสวยจริงๆนะครับ ว้าว ตอนนี้เวลา
แบบเหมือนเป็นป่าไม้ที่ล้อมรอบด้วยตึกสูงๆนะทุกคน
8 โมงเช้านะครับผมมาตั้งแต่เช้านี่แหละครับ โอ้ทุกคน สวยมากนี่แค่ นี่เป็นแค่บางส่วนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปจุดนั้นนะครับผมเป็นก็
สวยจริงทุกคนใครนะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะ
ยังไม่ ได้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะ
ที่ อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะทุกคนต้องไป
มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่สูง
ลองนะไปดูนะคะทุกคน
เดี๋ยวพาทุกคนดูภาพบรรยากาศ
โอ้
รอบๆก่อนนะครับผม
สวยจริง
นะครับ นี่คือ วิวมุมสูง ของกรุงเทพมหานคร มุมใหม่ที่ผู้คนทั่วไปสามารถขึ้นมาได้นะครับผม เราก็จะมองเห็น สถานีราชดำรินะครับผม BTS ราชดำรินะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งคลิปการเดินทางมาที่นี่นะครับผมเพราะว่าที่นี่น่าจะเป็นจุด อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะสำหรับผู้คนที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับผม
สวย นี่
ทุกคน นี่ครับผม
โอ้
ขนาดพื้นที่นะครับผมนะ แห่งนี้ทุกคนสวนสาธารณะดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม7 ไร่นะครับผมก็ถือว่าใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ถ้าเป็นสวนลอยฟ้านะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็จะเห็น โครงการ One Bangkok นะครับผม นี่คือถนน พระรามสี่นะครับ
เป็นการปลูกต้นไม้แบบ ในแบบตึกอะทุกคน
โอ้ทุกคนเห็นรถไฟป่ะสวยมากทุกคน
เจ๋งจริง เขาเรียกว่าแบบสวนลอยฟ้า ประเทศไทยนี่มีหมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคน
คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะครับผม
มีทั้งแบบว่า อะไรสวนลอยฟ้าถนน
แต่ผมอยากให้ทุกคนได้ดู
ลอยฟ้า
ความสวยงามความใหม่
ทางรถอะไรอะทุกคน
นะครับผมครั้งแรก
ทางเดินลอยฟ้า
วันแรกด้วยนะครับผมที่ได้มาเห็นนะจุดนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆเลยทุกคนก็
ครบอะ นี่ทุกคน
น่าจะสามารถจัดกิจกรรมได้นะครับผม
เต็มไปด้วยแบบต้นไม้สีเขียวอะทุกคน
นะครับ
มันไม่ใช่แบบบนพื้นดินนะ อันนี้เป็นแบบอยู่ในตึกนะคะทุกคน
จุดนี้ทุกคน
โอ
จุดนี้จะเป็น
้
ที่พักอาศัยระดับ Luxury เลยนะครับผม Ultra Luxury และตึกนี้เป็นสำนักงานออฟฟิศนะครับผม และตึก ข้างหน้านั้นทุกคนเป็น โรงแรมดุสิตกรุงเทพนะครับผม ดุสิตธานีกรุงเทพนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่างนะครับผม เขาว่าพืชพันธุ์ไม้นะครับผมเป็นพันธุ์ไทย 100% ทั้งหมดนะครับ
โห
นะในวันแรกเราก็ต้องจัดเต็มสักหน่อยนะครับจุดนี้ก็จะเป็นแบบสระน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีทาง
ยอดอะทุกคนแบบ
ขึ้นแบบนี้สวยมากก็จะทำเป็นไม้นะครับผมพื้นทางเดินทำเป็นไม้
สวยจริงทุกคนต้องไปลองนะคะทุกคน เป็นตึกที่แบบล้อมรอบไปด้วยแบบธรรมชาติอะทุกคน
ว้าวทุกคนดูน้ำตกสิ
โอ้
ทำสวยมาก
สวยมากโอ้ย เห็นแล้วแบบอยากไปเลยอะ ทุกคนได้ยินไหมแบบเป็นเสียงน้ำไหล แบบเหมือนกับอยู่ธรรมชาติเลยอะ แบบเหมือนอยู่ธรรมชาติที่แบบล้อมรอบไปด้วย ตึก ที่แบบทันสมัยอะทุกคน เจ๋งมาก ดูดิโอ้โห โอ้ยทุกคน สวยจริง แล้วกล้องพี่เขาอะทุกคนชัดมากแบบ เห็นแบบได้แบบ คือแบบวิวสวยแล้วนะคะทุกคนแต่แบบกล้องดีอะทุกคนทำให้แบบภาพยิ่งสวยขึ้นไปอีก โอ้โห ทุกคน คือมันสวยทุกคนเห็นปะ จะเป็น
ทุกคนนี่คือภาพบรรยากาศจุดที่ชมวิวได้สูงที่สุดแล้วแล้วก็สวยที่สุดนะครับผมจุดนี้นะครับ
นี่ทุกคนเห็นไหมแบบ เป็นแบบ
ว้าวบอกเลยว่าว้าวมากๆทุกคนดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม
อะไรอะ ตึก สูงๆล้อมรอบด้วยแบบ
กับ พื้นที่สีเขียวใหม่ในกรุงเทพนะครับผม
ล้อมรอบอะทุกคนแล้วก็จะมีแบบ ป่าไม้สีเขียวอยู่ครึ่ง
นี่ก็สามารถมาออกกำลังกายได้นะครับผมนะแบบ
กลางนะคะ
นิดๆหน่อยๆนะครับผม คือเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมสวนลอยฟ้าที่สุดในใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มองเห็น วิว กรุงเทพได้อย่างสวยงามนะครับผม
โอ้ อูแบบเห็นแล้วแบบ ทุกคนแบบมันสวยอะ
ทุกคนเห็น
อยากไปดูกับตาตัวเองจัง
BTS ไหมครับผมเนี่ยมันกำลังดันมานะครับผมแล้วก็อาคารที่ทุกคนเห็นนั่นคือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผม ว้าว
วิวสวยจริง อูไม่รู้ว่าอูแบบพูดคำว่าสวยกี่คำแล้วอะ
ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินลงไปดู โซนข้างล่างนะครับผมมันก็จะเป็นแบบธารน้ำเป็นน้ำตกนะครับ วันนี้วันแรกผู้คนน่าจะเยอะนะช่วงสายๆนะครับผมแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ย นะครับเพราะว่า มันเป็นจุด สถานที่แห่งนี้มันสามารถเชื่อมกับสวนดุลพินิจได้เลยนะครับผม นะมันก็เลยแบบผมว่าอนาคต คนน่าจะเยอะแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะ น่าจะเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า สวนลุมพินีทุกคนเป็นสวนที่มีต่างชาติมาเที่ยวเยอะมากที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม นะ ในสวนสาธารณะนะเพราะว่าเขาจะแวะเวียนมา ตามกระแสนะทุกคนนะคือตัวเงินตัวทอง เขาชอบมาดูตัวเงินตัวทองอ่ะทุกคนนะ นะครับ คือก็มีครบกับผมพรุ่งนี้เขาก็น่าจะเปิดอย่างเป็นทางการนะเปิด ห้างนะครับผม
นี่ทุกคนแบบเหมือนแบบอยู่แบบ ในแบบป่าเลยอะ
ครับผม นี่คือ สายดับเพลิงนะครับผมทางดับเพลิง เดี๋ยวผมจะ จุดนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูก่อน ดูน้ำตกสิทุกคนสวยมาก
ดูแบบดูเพลินมากอะทุกคน
ว้าว
ดูดิ
มันก็เป็นทางเดินลงมานะครับผมอีกทางหนึ่ง ว้าว เขาว่ากันว่าไม่ใช่ว่ากันว่าสิคือดูตามข้อมูลนะครับผมพืชพันธุ์ไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นพันธุ์ไม้ไทย 100% นะครับผม
อืม
สวยเลย สวยเลย
อยากไปดูด้วยตาของตัวเอง
ต้นตะขบหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่มันเหมือนเฉยๆ
ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะนะคะ แต่ว่า อนาคตไปน่าจะมีเยอะนะ
ถังขยะทุกคน
โอ้
อู้ต้นอะไรทุกคนสวยจังมันเป็นมีผลมันด้วย นะครับ จุดนี้ ดูทุกคนดูดีไซน์การออกแบบนะครับผม คือออกแบบได้อย่างลงตัวสวยงาม จุดนั้นทุกคนก็จะมีต้นไม้ผ่า ทะลุขึ้นมานะครับผมสวยมาก ดูแบบแสงมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมถ่ายตั้งแต่เช้านะอันที่จริงถ้ามันไม่ครึ้มนะมันสวยนะเพราะว่าตอนนี้ก็8 โมงเช้าแล้วนะครับผมจุดนี้ก็ มี ที่ให้นั่งนะครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งแบบ
ทุกคนคือแบบไปถ่ายรูปนี่คือแบบคงจะสวยมากๆอ่ะ
นั่งเล่นทุกคนนะครับผม
อืม
คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ
นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบ มุมถ่ายรูปนะคะ
โอ้ทุกคนดู เป็นไม้อย่างดีเลยทุกคน นะครับ อ้าว เราเนี่ยมาเปิดก่อนใคร มีทุกคนที่นั่งดูที่นั่งสิ แบบ สวยอะทุกคน มันคลาสสิกดีนะครับผม นี่ครับ
โอ้โห
ดูการ ดีไซน์การออกแบบการโค้งเว้าต่างๆนะครับผมทำได้อย่างดีมาก
อยากไปยืนในจุดๆนั้นแล้วก็แบบไปถ่ายรูป
แล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นก็จะมีชื่อบอกอย่างชัดเจนมีข้อมูลนะครับผมก็สามารถสแกน ดูได้นะครับผม นี่ต้นไม้ไม่รู้ว่าต้นอะไร เราต้องอ่านดู <laughs> ตะแบก ต้นตะแบก ไปสถานีต่อไป
คือดูเพลินมากเอาจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวพอสมควรนะคะทุกคนค่ะก็10
กันต่อ
กว่านาทีนะคะแต่ว่าอูดูแบบเหมือนแบบนิดเดียวอะ
วันนี้ก็ขอพาทุกคนมาสำรวจนะครับผม
โอ
ว้าวทุกคน้จุดนี้
น้ำตกแบบ ฟีลเหมือนแบบอยู่ในป่าจริงๆอะทุกคน
น้ำตก ซึ่งน้ำตกนี้มันจะมีอยู่หลายจุดมากๆทุกคน แล้วก็ถังขยะนะครับผมก็มีอยู่หลายจุดนะ เหมือนเราอยู่แบบบนภูเขาอะไรอย่างนั้นทุกคนนะมันเหมือนนะเพราะเราอยู่สูงนะครับ
มันเป็นชั้นเป็นชั้นลงอะทุกคน
ปังมาก ปังสุดๆอันนี้ต้นอะไรทุกคน เหมือนผมเห็นอยู่แบบเวลาผมไปภูเขาอ่ะผมเห็นต้นอันนี้แหละแต่ผมจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรนะถ้าเป็นแบบชื่อบ้านผมนะ นี่ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เลย้ทุกคน
โอ
สวย สวยมาก คลิปนี้ยาวแน่นอน ยาวแน่นอนเลยทุกคนไม่อยากจะตัดออก สักช่วงเลยทุกคนเพราะว่ามันสวยทุกจุดนะทุกคนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสสถานที่จริงนะครับผมถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนอยู่กรุงเทพนะครับผมก็มา
คืออูแบบ
ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับผมว้าวมากๆดูมุมตึก
เอาจริงตอนนี้อูแบบตั้งใจดูคลิปมากๆอะทุกคนเพราะว่าอูก็ไม่ได้ดูก่อนนะคะอูแบบมาดูพร้อมๆกับทุกคนนะ
สวยจริงทุกคน นะครับ
โอ
ข้างล่าง้ก็จะเป็นลานกิจกรรมสามารถทำกิจกรรมได้นะครับผม นะครับ
แต่อูไม่แน่ใจว่าการขึ้นไปชม
ไป
วิวหรือแบบไปเดินอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ต่อทุกคน
มันได้เสียค่าเข้าไหมหรือว่าเข้าได้ฟรีอะทุกคนถ้าใครนะคะที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูหน่อยนะคะ
โอ้ต้นอะไรเนี่ยทุกคน นี่มันเป็นหมากเป็นผลแล้วเนี่ย
อูตั้งใจดูคลิปมากค่ะทุกคน
โอ้โหน้ำตกนี่เยอะมากเยอะจริง จุดนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งทุกคนนี่มีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะครับผมก็แบบสามารถมานั่งเล่นชมวิวภาพบรรยากาศตอนเย็นๆได้นะครับผมนะครับ จุดนี้ก็สามารถเอาแบบดนตรีเล็กๆนะครับผมนะ
สวยอะทุกคนทุกมุมคือแบบ
มาเล่นได้นะครับผม
มันมีแบบสไตล์ที่แบบแตกต่างกันนะคะเป็น
สวยเลย
แบบสวยที่แบบแตกต่างกันนะคะทุกคน มัน แบบเหมือนแบบไม่ใช่แบบ เป็นสวนลอยฟ้าอะทุกคนนึกออกปะ คือเขาคงแบบใช้งบประมาณที่แบบเยอะมากๆนะคะในการทำ
น่าจะสุดแล้วแหละนะครับผมจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ต่ำที่สุดแล้วแหละของสวนดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายภาพบรรยากาศตอน ค่ำๆตอนเย็นๆตอนแสงน้อยให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นี่คือ จุดที่เราสามารถมานั่งได้นะครับผมนี่สวยมาก ว้าว มองมาฝั่งนี้เราก็จะเห็น BTS
สวยจริง
นี่คือสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม เราเพิ่งเห็นแบบ ข้างบนของสะพานไทยญี่ปุ่นนะ
ค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ ซึ่งก็ ยาวพอสมควรนะคะ คือนั่นแหละเหมือนกับพี่เขาบอกว่าจะตัดแบบช่วงไหนออกก็แบบไม่อยากตัดอูก็เหมือนกันนะคะเอาคลิปพี่เขามาทำคลิปแล้วสั้นก็แบบจะตัดออกก็เหมือนแบบยังไงไม่รู้มันแบบสวยแล้วก็แบบดูเพลินมากทุกคนแบบเราดูไปแบบ อึ้งไปแบบว้าวไปแล้วก็แบบแต่ละจุดของเขาอ่ะจะมีความแตกต่างกันนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะการออกแบบการแบบ อะไรทุกคนเป็น ที่แบบเขาใช้ถ่ายรูปหรือเป็นไฮไลท์อะไรสักอย่างแบบที่แบบนั่งชมวิวอะไรอย่างเงี้ยเราสังเกตดูนะคะมันจะแตกต่างกันมันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนเป็น ที่ที่แบบอูคิดว่าอนาคตน่าจะมีคนไปแบบเยอะมากๆนะคะ ซึ่งอูก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ไปสัมผัสด้วยตัวของอูเองแต่อูก็เชื่อว่าอนาคตอูต้องไปแบบแล้วก็ต้องไปให้ได้นะคะทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะที่จะเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะเพื่อว่าอูจะได้ไปสัมผัสด้วยตัวของอูเองได้ไปทำคลิปอะไรทำไมด้วยตัวของอูเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย